พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่เจ็ด แปด หก พร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ มีชื่อนี้ด้วย เพื่อระงับอธิกรณ์นี้ ด้วยอุปพาหิกวิธีนี้เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า เมื่อพวกเราวินิจฉัยอธิกรณ์นี้อยู่ มีเสียงเซ็งแซ่เกิดขึ้น และไม่ทราบความแห่งถ้อยคำที่กล่าวแล้วนั้น สงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้ด้วย มีชื่อนี้ด้วย เพื่อระงับอธิกรณ์นี้ ด้วยอุปพาหิกวิธี การสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ด้วย มีชื่อนี้ด้วย เพื่อระงับอธิกรณ์นี้ด้วยอุปพาหิกวิธีชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้ด้วย มีชื่อนี้ด้วย อันสงฆ์สมมุติแล้ว เพื่อระงับอธิกรณ์นี้ ด้วยอุปพาหิกวิธีชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าส่งความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเหล่านั้นสามารถระงับอธิกรณ์นั้นด้วยอุปพาหิกวิธีนี้ เรียกว่า อธิกรณ์ระงับแล้ว ระงับด้วยอะไร ด้วยสัมมุขาวินัย ในสัมมุขาวินัยนั้นมีอะไรบ้าง มีความพร้อมหน้าธรรม ความพร้อมหน้าวินัย ความพร้อมหน้าบุคคล ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าอธิกรณ์ระงับแล้วอย่างนี้ ผู้ทำรื้อฟื้นเป็นปาจิตตีย์ที่รื้อฟื้น ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุเหล่านั้นวินิจฉัยอธิกรณ์นั้นอยู่ในบริษัทนั้น พึงมีภิกษุ ธรรมกถึก เธอจำสูตรไม่ได้เลย จำวิภังค์แห่งสูตรก็ไม่ได้ เธอไม่ได้สังเกตใจความ ย่อมค้านใจตาม เขาพยัญชนะ ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถพึงประกาศให้ภิกษุเหล่านั้นทราบด้วยคณยติว่าดังนี้ กรรมวาจาคณยติ ขอท่านทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้ รูปนี้ เป็นธรรมกถึก เธอจำสูตรไม่ได้ จำวิภังค์แห่งสูตรก็ไม่ได้ เธอไม่ได้สังเกตใจความ ย่อมค้านใจความตามเขาพยัญชนะ ถ้าความพร้อมพรั่งของท่านทั้งหลายถึงที่แล้ว พวกเราพึงขับภิกษุมีชื่อนี้ให้ออกไป แล้วที่เหลือพึงระงับอธิกรณ์นี้ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียง ว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงนั่งเกล้า เจ้าหนิงสีวลี หรือพระแม่อือเจ้า ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะ ฉบับอริยวินัย หน้าที่ เจ็ด แปด เจ็ด ค่ะ